สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับจันหอมกับน้องพองทิพย์อีกแล้วนะคะ เราก็จะไป
หมู่บ้านเพื่อนใช่ไหม
เพื่อนจะพาเที่ยวหมู่บ้านนะคะก็ชื่อว่าหมู่บ้านเปงทราย
ใช่แล้วค่ะ เป็นทรายนะคะ ไปดูนะคะว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจไหมนะคะเดี๋ยวไปไอขอธุระขอตัวไปเอารถก่อนนะคะคุณเจ
ค่ะ งั้นเราไปกันเลยเนาะ
กำถ่ายไปเนาะหมอ
โอเค อันทางเข้าหมู่บ้านเปงทรายนะคะ ก็จะใกล้ๆถังแก๊สเนี่ยถังแก๊สนะคะก็จะใกล้ถังแก๊สนะคะ
แก๊สแก๊สแก๊ส
<laughs> พูดไม่ชัด
หนุ่มตั้งเนาะ
เออ
กำยางแอวอะไรนะ
ฮะ
ยางแอวอะไรเนาะ
อืม นี่นะคะ เราก็มาถึงหมู่บ้านเปงทรายแล้วนะคะ สุดหลังแม่ อ๋อ นี่นะคะเราก็จะมาถึงบ้านเพื่อนแล้ว เอ้ย มีหมาเลย กุ้นวะ นี่นะคะ <laughs> แล้วก็จะพาเพื่อนก็จะไปพาเที่ยวรอบๆหมู่บ้านนะคะ อันบ้านนี่เปิ่นเฮ็ดการนะ ทำอาชีพอะไรเนี่ย
มันก็มีแต่ละบ้าน
พี่กำกับกติบัติมาเอาถ่ายคลิปสั้นก่อนเลยนะ
เอออันนี้เขาจะทำบ้านใหม่นะคะ
กำไปถ่ายคลิปสั้นดีกว่า โอ้ยเขินเว้ย ไม่รู้ว่าเขินอะไรเลย รู้แต่ว่าเขิน เออบ้านเออเฮินเก่าๆแบบอันซอฟต์แปดเล็มเนี่ย
โบราณโบราณเนี่ยอันนี้ก็
อันนี้ก็
มีเออเฮ้ยนั่นปะเลย มันมีค่าอะไรมันค่าอะ
อ๋อชื่ออะไรเออชื่อหนังอะ
เอออันนั้นอันกับอะไรเครื่องเบียร์
เนี่ย เอาว่า
นี่นะคะโหหมู่บ้านนี้ก็สวยมากเลยนะคะ
อ๋อว่ามีเอาเลยนะ
ยังมีใครมาถ่ายไหมจ๊ะ
นี่อันนี้บ้านยอด
อ๋อนี่คือบ้านเพื่อนอีกคนบ้านเพื่อนคนนี
เพื่อนเพื่อนคนนี้นะคะ
้
ม
เดี๋ยวีเราจะชมไปถึงที่วัดเดี๋ยวอยาก
ขายถ่าน
ขายถ่านด้วยเหรอ
ขายถ่านด้วย
พี่อยากเห็นที่วัดไหม
แล้วเข้าไปดูนิดนึง
อยากเห็นที่วัดเขาไหม
เข้าไปดูนิดนึงก็เข้าไป
อ๋อที่นี่ก็ เฮ้ย
บ้านแบบสวยๆมากเลยอ่ะแบบเก่าๆแล้วก็สวยอ่ะใช่มันแบบยังไงไม่รู้อ่ะผิว
แม่ เข้าไปดูสิเอ๊ะ
จะไปไหม
แดดร้อนมาก ก็แล้วแต่
มือ
ที่น้ำโบนั่นนะพี่เราทำมาถ่ายน้ำโบเขานะ แล้วถ่ายคลิปสั้นทันก็บอก
โอเคตักน้ำบ่อเทียวนะ
เออแกถ่ายคลิปสั้นตั้งน้ำโบ
นี่นะคะโอ้ที่
ในตรงนี้อ่ะ
ว้าว
นี่เขาจะขายถ่านนะคะ
เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อนเลยเนาะเฮ้ยมีเกือบทุกหมู่มีเกือบทุกบ้านเลยเหรอ
โอ้ย
มีทุกบ้านเลย
มีทุกบ้านเลยอ่ะ ยังใช้น้ำบ่อแบบเก่าๆอยู่เลยนะคะ
อ๋อ ลองตักดูด้วยฟองทิพย์
เดี๋ยวลองทุกอย่างเลย ไอเราก็เสี่ยงลอง
กาบนมาส่งผ่านแล้ว
อ๋อที่นี่เขาจะทำอาชีพ ทำขายถ่านใช่ไหม
ลึกวันลึกอ่ะ
เออ แต่ละบ้านนี้ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ลึกวันลึกอ่ะตัว
อ๋อ โอ้ลึกมากเลย
กำต่อยเสียโว้ไป
โอ้ my god
โอ้ my god
เมื่อไหร่จะถึง
โอ้โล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 
ลึกแต่
โอ้โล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  ถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ใช่
ไหนไหนไหน
นี่ไงเห็นไหมอ่ะ
อ๋อ ถึงแล้วนะคะ เอาขึ้นมาเลย
ไม่มันผมจ้ะ
โพ่อ่ะ
มาเอาอีกปันหนึ่งได้วะ
แหละ เดี๋ยวให้พี่จันหอมลองดู โคตรสูงเลยอ่ะ
ตัวเตี้ย
สูงจริง
มาส่งถ่านนะคะ
ฮัลโหล
ห่อน
My god โอ้ my god
เอ๊ะมันมีบอกว่าอะไร
ไล่แล้วขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้ล้างมือพอดีเลยอยากล้างมือเอาจับดิล้างมือ ตัวมือเป็น
นี่ไงเราเป็นคนตักพี่เขาเป็นคนล้างนะคะ น้ำเขาก็ยังสะอาดอยู่นะคะ นี่
อารมณ์มือจากร้านต่างๆ
เทที่ทำไม
จริงเหรอ
คนอันนี้
ที่นี่ไม่มีน้ำประหยัดนิดนึง
จริงเหรอ
ใช่
ขอโทษขอโทษ
น้ำมันแห้ง
นี่เข้ามาส่วนฐานนะคะ ก็คือฐานอันนี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ เจ้ากะ
มาส่งกับตั้งบัตรมา
ดมมือเป็นมัด
บ้านเลยอะ สังเกตไหม
เออสวยเนาะ
สังเกตไหมเขาจะไม่มีรั้วเขาจะปลูกแบบนี้ทุกบ้านเลย
ต้นไม้ใช่ไม่มีรั้วนะคะแต่จะมีต้นไม้แบบนี้ทุกบ้านนะคะ
ทุกบ้านน่าจะทุกบ้านเลย
เจ๊
ทุกบ้านกำลังกันเลยแหละ
นี่ไงเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ทุกบ้านเลยนะคะ
สังเกตดู
อันนี้ก็มีน้ำบ่อเหมือนที่เมื่อกี้อีกนะคะ
ถ้าสังเกตดูดีๆมันก็จะมีอะไรอะแปลกๆโอ๊ยอะไรอะ
จิ้มอยู่ หมานำทาง
แดดร้อน
เอ้ยใจหนอทีนี้เขาล้อมหัว
ลอมอ่ะ
มึงเพื่อนกูรอมันอะ
อ๋อ
นี่มันเดี๋ยวมันเนาะ
ทางเขาก็เป็นกับไมโคที่แก ว่าเขายังหน่อยเลยวันนี้กันเนาะ
เฮินหลังเฮินใช่ไหมเหรอ
30ไป
มันก็กากาขึ้นของเขาสาวเป็ดไง
กะกันเนาะอ๋อ เออใช่
33
ของเขาสาวเป็ดไง
หมู่บ้านนี้จะมี
ด้านเรา 28
หลังบ้าน
ขึ้นมาขึ้นมาโอเค
33หลัง
โอเค
นะคะ อันนี้คืออันกลางวานนะ
อืมในกลางวัน
นี่คือกลางบ้านนะกลางบ้านใช่ไหม
กลางหมู่บ้าน
อืม
ใช่ โอ้
อันนั้นคือนั่นกลมเจ้าเนี่ยนะ
บ้านนี้ก็
จากเว้นไปคนนั้นจะ เฮ้ยหน้าสาม
เฮ้ยหลังเนี้ย
เพิ่นนั้นเพิ่นหนังแน่เลยตัวเพิ่นหนังเนี่ย
ไม่มีใครอยู่บ้านมั้งคะ
คนหน้าเขาเกินนะ
นี่นะคะไม่น่าจะไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ
เหรอ
ก็จะเป็น
ก่อนเสื้อสีเขียวมาไกลนะตัวอันนางเตียนซุ่มมาไกลนั่นนะ
เอา เมื่อก็ยัง อันว่า
อ๋อเมื่อกี้เขา
ยังแหละอันนี้
มาขายแตงโมที่เพื่อนด้วยนะคะ ออกไปแล้ว
เดี๋ยวถ้าเหมือนมือ
ไปละแค่นี้ก็ไปละ
<laughs>
ยังเรามาเขาถ่ายบันสูงนะ
เมื่อวะ
ไล่
ขาวเลยเมื่อวะ
เหมือน
เมื่อนั่นนะ
อ๋อ
เมื่อก่อนดิค่ะ ได้บ้านได้บ้าน
เป็นตังของ
มีคนอยู่บ้านไหมอะ
มีคนอยู่บ้านไหม
นี้
ทางนี้ น่ะ
ไม่มีใครอยู่บ้านนะคะสงสัยไปทำงาน
ไปสวน
ไปสวนอ๋อไปสวน
ทำไร่ทำสวนกิน
นี่ไงมันมีช่วงหมู่บ้านอันนี้กว้างมากเลยอ่ะน้ำหมอก
กว้างมากเลยนะ <laughs> ดู
ใจที่ไหนกินไหนบ้านเขา
พี่
เอ๊ะ
ห้องน้ำโบราณ
อันนี้เหรอ
นั่นไง
เจ๊ อ๋อนี่คือห้องน้ำโบราณนะคะใช้ ลิน
ใช่ลินกับขี้วัวผสมกันแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปดูนะคะ
ไม่ดูก็ได้มั้งข้างใน ข้างนอกก็ได้
นี่ไงเขาจะเอาไม้แบบนี้แล้วก็ขี้วัวแบบนี้ก็กับดินเองนะคะแล้วก็เพืองจะมีเพือง จะประมาณนี้
ใช่เพิงผสมด้วยเนาะ
ผสมแล้วก็ขี้วัว
ก็ รอบๆบ้าน
อันนี้บ้านโบราณจริง เสียง
ถ่ายคนแก่ไง
ใช่ใช่ไม่รู้ป้าเขาอยู่บ้านหรือเปล่า
เขาอายุกี่ปีอะ
อ๋อ
เด็กมันมาขายแล้ว
มีแต่ลุง
จากมาปั่นเขามีนะ
ขึ้น ขึ้นเข้าไปดูข้างบนนะคะ
เป็นอะไรของเราปั่นนะ
อ๋อขอย้อนถ่ายก่อนนะ <laughs> ลุงอยู่ก็สองก้ออ่ะ
สองก็
ลุงสองก้อ
อยู่เฮือนเด้อ
อยู่ห้อง
เมื่อเหลียวนี้ลุงอยู่ก้อเหลียวก้กา
ลุงกูเหลียวไป
อ๋อ
ดูนะคะพื้นไม้
ลุงเขาก็จะอยู่สองคนนะคะ มีลุงแล้วก็ยายนะคะ ไม่มีลูกไม่มีญาติด้วยนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณลุงมากนะคะที่ให้ถ่ายนะคะ
คนแก่ก็มีบ้านนี้ก็ไม่ค่อยอะไรนะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
ไม่ค่อย
เขาหมดรักกำอินเออแน่ๆ
เออเขาพูด
อ๋อ
ภาษาไทยไหนหมอลาตา
เขา เป็นปลอง
อ๋ออ๋อ ปากอะไรนั่น
กาวัด เปิ้นอยู่เปิ้นไปตั้งว่าหมูเปิ้นไอ้เปิ้น โอ้ยแหล่ได้แหล่
นี่ก็คือโบราณทั้งนั้นนะ
ไม่เข้ามาไกลนะ
อ๋อ
กำไปปองมากับมาทสอบทำกันเลยไอ้เดี๋ยวเปิ้นอยู่นะ
เวลาเมาที่เขามาทาง อ๋อ
ดูสภาพคนร้อน
อันนี้คือบ้านที่
ว่านคนตะกี้มันจะอันปีเหรอ อ๋อมใจ ว่าพิษ
ไม่เคยเห็นไม่ใช่เหรอ
ว่าพิษคนว่าพิษเกาะว่าพิษเกาะ
ส่วนมากก็จะเป็นบ้านไม้กันนะคะ
ไม้ทั้งหมู่บ้านเลย
ไม่บ้านหลังนี้ติดกันเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ สภาพคนร้อน ไม่ไหวเลย ว่านี้ก็น่าจะเป็นคนมีนะคะเพราะว่าเห็นรถเห็น
มีรถด้วยนะคะ
ใช่ เรายังไม่มีรถเลยมอเตอร์ไซค์ก็เกือบไม่มีแล้ว <laughs> นี่ดู แบบเห็นทุ่งนาสูงอยู่บ้านเขาอยู่สูง
นี่ ดีจัง
ที่วัดก็มีน้ำบ่อตะกี้
อุ้ย
มัน
น้ำมันมีแกสู
มีทุกหมู่บ้านเลย
อ๋อมัน แห้งอ่ะ
น้ำมันแห้งอ่ะ
แห้ง น้ำกินยาก
อ๋อ ใช่ที่นี่น้ำไม่ค่อยมีนะคะน้ำแห้งนะ
ใช่ใน
แต่ที่เรานี่มีเนาะเราทำนาอะไรได้เลยเนาะ
ต้องประหยัดประหยัดนะคะ ที่นี่เฮ็
ที่หมู่บ้านเขาเนี่ยอู้น้ำในแห้งเหรอเบอร์น่ะ
ดนา
น้ำกินก็มี
อ๋อ
น้ำกินก็มี
น้ำกินก็ไม่ค่อยมีนะคะอ๋อ
ย่ำซื้อเป็นอุ่มอันนี้เป็นขายอุ่มหับตักมาไว้อะ
อ๋อ
น้ำกินก็เอาน้ำกินก็
ก็ตักตีน้ำหัวตั้งขึ้นมาพวกนี้
ตักเหือปุ่นนี่
อ่าลู
โอ้กระตักบุนะ
ตักไก่นะ
ไก่
อันนี้คือ
เย็นแก่นะ
ที่วัดนะคะเราไปดูน้ำบ่อกันเลย
ว่าจะมีน้ำไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้คือ
ที่ น้ำ
น้ำแห้ง
ไม่ จะ
เพราะว่าหน้าร้อนไง
ไหน
โอ้ไม่มีน้ำเลย
แห้งนะคะนิดเดียวเอง
เออฮ่า คือก็เห็นเหลือมีน้ำเนี่ย
นี่ก็คือวัด หมู่บ้านเปียงทรายนะคะ
มันจะมีค่ะ
ไม่ใส่ก็อะไรไหม
ใส่อย่างนั้นมีโควิด
บ้านเขา
นี่นะคะ
นั่นมันจะมีถาดเดี๋ยวตรงนู้นเลย
มีพระธาตุอยู่ตรงโน้นนะคะ ตั้งนี้เนาะกับตั้งไหนเนี่ย
มาตั้งหน้าวัดเอ
มาตั้งนานแหละ
ก็ไปในวัดกันเนาะ
ผิดไปทางผิดนะ <laughs> โอ้ วิวสวยมากลู
เห็นทุ่งนาเหมือนบ้านเราเลยเนาะ
ว่าเราจะอยู่ติดที่หมู่บ้านกลางหมู่บ้านนะคะแต่นี่จะอยู่ติดที่นาเลยนะคะ
ที่วัด วัดติดนาวัดติดนานะคะส่วนเรานี่แบบบ้านติดนา
เออใช่ <laughs> ว่าติดนา โอ้สวย
ใคร
แบบสวยอ่ะ
มีใจจะทำบุญก็มาได้นะคะ
ใช่ค่ะสร้างยังไม่เสร็จนะโอ้โหสวยมาก
ข้างในนี่แบบ
เข้าไปดู
อลังการเลยอ่ะ
เดี๋ยวกันนะคะเดี๋ยว ได้เปล่ามันเป็น
สร้างยังไม่เสร็จนะคะก็ยังไม่ได้ใส่สีนะคะ
ใช่
ที่ร้านก็จะเป็นแบบนี้อยู่เลยนะคะยังไม่ได้ใส่ตื้ม
นี่นะคะ แต่ละเสาก็ไม่เหมือนกันนะคะใช่ไหมพงทิพย์
ใช่อันนี้สีชมพูเนาะ
สร้างไม่เสร็จนะคะ
ดูตรงนี้ สวยดี
ข้างบนสวยมาก
มีใจอยากจะทำบุญแบบจะทำบุญร่วมน้องทองทิพย์กับพี่จันหอมก็ติดต่อมาได้นะคะเดี๋ยวน้องทองทิพย์กับพี่จันหอมพามานะคะ
ใช่ค่ะ
วัดเขาก็ยังสร้างไม่เสร็จเนาะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีไม่มีงบนะคะก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะคะถ้ามีงบก็ทำต่อนะคะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีเพราะว่ามีโควิดอีกแล้วก็บ้านเมืองก็เป็นแบบนี้อีกนะคะ
ค่ะ งั้นเราไปดูรอบๆวัดกันเลยนะคะ
พี่ประตูเราไม่เป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ประตู
อันนี้มันจะไหล
เลื่อน
อ๋อเลื่อนใช่มันจะเป็นประตูเลื่อนแบบนี้ นี่ไง โอ้โคตรเท่อะ
ใช่ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ไม่ที่แบบมันหลายๆที่เขาก็ทำกันนะแต่มันจะมีแบบเยอะๆมันก็จะทำที่สองที่แบบเนี้ย
อ๋อไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นที่เนี่ย
ถ้าเรามีงบเราก็จะทำวัดเราเป็นแบบนี้นะคะประตูแบบมันจะเข้าง่ายเปิดง่าย เพราะว่าตอนนี้วัดเราก็
นี่นะคะก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
โครงไม้ก็มีอยู่นะคะนี่
เดี๋ยวกันเนาะก็ไม่มีน้ำนะคะ ก็ต้องได้ทำน้ำบ่อใหม่อีกนะคะ ดูลึกมาก ยืนอยู่ตรงนี้เสียวมากเลยนะคะ
ที่นี่เขาก็ต้องขุดน้ำบ่อเอาน้ำไปใช้ดื่มนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาไม่ซื้อน้ำหรือว่าไม่มีน้ำมาขายนะคะ
บ้านเพื่อนนะคะ ก็จะขึ้นไปบนบ้านเพื่อนนะคะ ไปรู้กันว่าที่บ้านเพื่อนเขาทำอะไรนะคะ
อันนี้ไงที่เขาเอาไปยิงอะไรอ่ะ
อันไหนแป๊บนึง
นี่นี่นี่
อันนี้นะคะ
มีลูกด้วย
เขาเรียกอะไรนะ
กง
กงปักกง ไปเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
ก็ต้องสั่งทำกันไปมา
นี่นะคะ ข้างบนบ้านกำลัง
แต่งเก้าเก้าไม่ดีมันเหรอ
เกะมะขามนะคะ
เจ้าแต่งเก้า
แตงโม โอ้แตงโม ข้างในก็จะเป็นแตงโม ข้างนอกก็จะแกะมะขามขายนะคะ ต้นมะขามก็อยู่ตรงโน้นเอง ขายจือนี่
เมื่อขายจ่อย3 เห
1 โล 7 ขีดใช่ไหม
ใช่
1 โล 7 ขีดก็ 3,000 จาดนะคะเขาจะขายนี่ของทิพย์เหนื่อยใช่ไหม
ร้อนอ่ะ
น้ำแข็ง
โง่ไม่โง่ไม่รู้นะคะแต่มาไม่เอาหมวกมาไม่มีอะไรมาแค่นี้
ไม่รู้ว่าจะมาถึงหมู่บ้านนี้ไง
ตั้งใจมาเลย
น้ำ
น้ำนะคะ
ตั้งใจมาถ่าย
วันนี้ตั้งใจมาหา
ใช่ตั้งใจมาหามาเที่ยวหา
ค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ